รายงานใหม่จากเมืองหางโจวทางตอนใต้ของจีนแสดงภาพที่น่าเศร้า มีผู้คนเกือบ หนึ่งหมื่น คน ยืนต่อแถวอยู่ข้างนอกหลายชั่วโมงเพื่อรอการกักตัวท่ามกลางสายฝน บ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หางโจวเลือกที่จะส่งชาวบ้านจากสองชุมชนไปกักตัว บริษัทหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในเมืองนี้พบผู้ติดเชื้อโอมิครอนหลายคน และพนักงานจำนวนมากของบริษัทก็อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย ชาวบ้านกว่า เก้าพัน คนอาศัยอยู่ที่นั่น เจ้าหน้าที่ของหางโจวโน้มน้าวว่า พวกเขาได้ส่งรถบัส สามร้อย คันบรรทุกชาวบ้านเกือบทั้งหมดไปยังศูนย์กักตัวแล้ว แต่ชาวบ้านต้องทนทุกข์ทรมานมากจากการย้ายที่เร่งด่วนดังกล่าว
男女老少全部。
ชายและหญิง เด็กและผู้ใหญ่ ทารกสองเดือนในอ้อมแขนแม่ ทั้งหมดถูกกักตัว พวกเขายังย้ายคนแก่ที่อยู่บนรถเข็นด้วย
มีโพสต์ร้องเรียนว่าชาวบ้านต้องต่อแถวกลางสายฝน สองถึงสาม ชั่วโมง และถูกอัดในรถบัส และยังต้องรอนานเป็นชั่วโมงสำหรับการไปกักตัว ไม่มีทางที่จะออกไปได้
让出。
พวกเขาไม่ยอมให้คุณออกไป ส่วนข้าวของเครื่องใช้ พวกเขาวางเก้าอี้ไว้ที่ประตู เคาะประตู และวางอาหารลงบนเก้าอี้
ชาวบ้านบางคนสงสัยว่าการย้ายครั้งใหญ่นี้จะนำไปสู่การติดเชื้อมากขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ดูเหมือนจะไม่สนใจ บางคนแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับรัฐบาลมันโอเคถ้าคุณไม่ตายในเมืองนี้ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าติดเชื้อเป็นศูนย์โดยพื้นฐาน ดอกเตอร์จางจากระบบตุลาการของปักกิ่งกล่าวว่าสิ่งที่เรียกว่าติดเชื้อเป็นศูนย์โดยพื้นฐานเป็นเพียงการเล่นคำ
也就是把。
พวกเขาจะย้ายผู้ที่อาจติดเชื้อทั้งหมดไปนอกเมือง เพื่อสร้างสถานการณ์ว่าในเมืองมีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์โดยพื้นฐาน
หางโจวรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่ สิบสาม รายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซึ่งทั้งหมดพบในสถานกักตัวที่ส่วนกลางควบคุม เนื่องจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีประวัติการปกปิด เอ็น ที ดี จึงไม่สามารถตรวจสอบจำนวนผู้ติดเชื้อที่แท้จริงเหล่านี้ได้